สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายห่อเงินนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พาเดิน
สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายห่อเงินนะครับผม วันนี้เดินออกกำลังกายอีกแล้วครับผมวันนี้ เดินเข้าป่าอีกแล้ว ยืดเส้นยืดสายตอนเช้าครับผม ไป
จะมีความระแวงหน่อยนะคะ เดินเร็วมากเลยนะคะจ้ะ คนถ่ายนี่เดินไม่ทันเลยนะคะ เขาจะรีบไปหาของกินที่เดิมเขาเลยค่ะ เขาจำกินได้ เขาเคยกินตรงไหนเขาก็จำตรงที่กินได้นะคะ ไปไหนคะ
ไปทางนั้นครับ
โอ้ยอย่าพึ่งแม่ เนี่ย ที่เดิมอีกแล้วนี่
ไม่ใช่ที่เดิมครับผม แต่เปลี่ยนบรรยากาศ
อืมอืมอืม ดูดูดูค่ะ กินยังไม่อิ่มอีกบ่ไหม
กินเยอะครับ วันนี้กินเยอะมาก
นี่เอามันมาถูต้นไม้นี่หน่อย อันนี้มันที่เดิม ดูท่ายืนเขานะคะ ขโมยกินหญ้าเขาตลอดเลยนะห่อเงิน หวาน ควานป้อมเงียบไปเลยนะคะ
ครับผม เงียบครับ
<laughs>
เงียบวันนี้ เงียบมาก เห็น
โอ้ตด
กินตดใจแล้วครับผม
<laughs>
กินเยอะมาก
มีการตดเออดูเสียงนะคะ <laughs> อืม อะไร
เดี๋ยวเราอยู่ลาดยางไป จะเดินยังไงเดิน
ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืมกดติด
subscribe ช่อง เราด้วยครับผมช่องพลายห่อเงินนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ